สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับ Noklu ข่าวแรกไปที่อำเภอทุ่งเขาหลวงครับ ไปชมการแข่งขันกีฬานักเรียนประจำปีของอำเภอทุ่งเขาหลวง งานนี้ครับ
การแทนผู้อำนวยการก็เป็นคุณครูสรัญญาลือทองจากเลยนะคะ
เด็กผู้ชายก็มีความสุขได้แข่งขันกีฬา เด็กผู้หญิงก็มีความสุขครับได้แต่งตัวสวยๆเดินขบวนพาเหรดถือป้ายเป็นดรัมเมเยอร์ถือธง
มองเห็นเด่นชัดนะคะ ค่ะ ก็จะนะคะ หากว่าท่านไม่ติดภารกิจนะคะในส่วนนี้ขบวนพาเหรดของเรานะคะขบวนสุดท้ายเพื่อให้น้องๆนะคะ
เนี่ยครับ หลังจากขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามพร้อมแล้วประธานจัดการแข่งขันก็กล่าวรายงาน
ไปเข้าต่อระดับมัธยม
โรงเรียนบ้านห้วยสนุกสะพานทอง
แม่กล่าวนานมากครับเพราะว่ามีประวัติความเป็นมามากมาย เด็กๆชักหน้าไม่ดีเพราะว่าอากาศร้อนมากครับ หลังจากกล่าวรายงานเสร็จประธานเปิดการแข่งขันก็กล่าวครับ
กีฬากีฬา
ขี่ม้าเรียบค่ายเหมือนกันครับ
ทุ่งเขาหลวงเกม
กล่าวยาวมาก
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้บริหารสถานเราด้วยครับ
คราวนี้ครับ หันไปมองทางเด็กถือป้ายไม่มีใครแล้วครับหายไปไหน นี่ครับทุกคนย่อตัวนั่งหลบหลังป้ายใช้เงาของป้ายนั่นแหละครับหลบแดด
เกมกีฬา ทุกนาฬิกา ที่สาธารในงานศพก็เจอคณะนี้
ดูครับหลังจากประธานเปิดงานกล่าวเสร็จลั่นฆ้องชัย เด็กๆคิดว่าได้พักแล้วครับได้เข้าร่มแล้ว ที่ไหนได้ครับยังครับ
ษาที่โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
นักกีฬาอาวุโสของอำเภอครับต้องจุดคบเพลิง
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา
แต่นักกีฬาท่านนี้ประวัติยาวมากครับ
ที่ จบครุศาสตร์บัณฑิตเอกคลาสสิกโรงเรียนบ้านยางใต้
ต้องขี่รถวนรอบสนาม
ประวัติการเป็นนักกีฬา
ให้โฆษกเล่าประวัตินะครับ
ปี สองพันห้าร้อยไปมาหลายที่นะคะปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
จนกระทั่งจบ จุดคบเพลิง บรรดาพ่อแม่ก็ร้อนพอๆกับลูกทีเดียวครับ
ประถมศึกษาปีที่เจ็ดที่โรงเรียนสี่
เกมกีฬา
จากร้อยเอ็ดครับไปที่อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดครับ ทางอำเภอเกาะกูดนะครับจัดการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเชิญสื่อมวลชนครับตระเวนแข่งรถแรลลี่นะครับและถึงจุดท่องเที่ยวที่ไหนก็ให้ถ่ายภาพแบบนี้ครับ ทุกคนต้องลงไปถ่ายภาพนะครับตามจุดท่องเที่ยวต่างๆทำเหมือนกันทุกที่ แต่พอมาถึงน้ำตกคลองเจ้าครับ ลงไปกลางน้ำตกแล้วทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่ายืนไม่ได้ชูป้ายไม่ได้ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ครับ นอนแผ่นป้ายนะครับ แล้วก็ให้คนถ่ายรูปนั้นถ่ายจากมุมสูงเห็นทั้งน้ำตกเห็นทั้งแผ่นป้าย แต่เพื่อกันเหนียวกันเสียครับไปยืนถ่ายที่ม่านน้ำตก แล้วก็ตั้งป้ายเหมือนถ่ายบนบกอีกครั้งหนึ่ง Noklu สุดท้ายไปที่ผืนนาขนาดห้าไร่ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ นี่คือขบวนแห่ของนักศึกษาอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ไปที่ผืนนาเพื่อจะเก็บเกี่ยวข้าวครับตามโครงการปลูกวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ ดูครับสามร้อยคนยิ่งใหญ่มาก พอถึงผืนนาก็จัดการเก็บเกี่ยวข้าวทันทีครับ และบรรดานักศึกษาจากคณะต่างๆครับ เปิดเพลงแล้วก็เต้นเอาใจเชียร์เอาใจช่วยบรรดาผู้ที่เก็บเกี่ยวข้าว ดูครับแต่งตัวกันสวยงาม นี่เป็นผู้หญิงแท้ครับก็แต่งตัวสวยแล้วก็เต้นสวยแบบผู้หญิงผู้หญิงครับ แต่นักศึกษาที่นี่ครับไม่ได้มีแค่สองเพศครับ เพศที่สามก็มาร่วมด้วยครับและดูนะครับแต่งตัวแบบ ผู้หญิงแท้นี่ทำไม่ได้ครับ ยิ่งท่าเต้นลีลาเต้นหญิงแท้ยิ่งไม่กล้าทำ ดูครับ สู้กันสุดเหวี่ยง แต่ละคณะก็แต่งตัวแข่งกันแล้วครับว่าใครจะแต่งตัวสวยกว่ากันกล้ากว่ากันแล้วก็เต้นแรงกว่ากัน ทุกคนมางานนี้แม้จะร้อนแต่ว่ามีความสุขสนุกสนานครับเพราะว่าลีลาการเต้นนั้นเร้าใจจริงๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่ครับ